ก็แสดงว่าตกลงที่อ๋อเคยบอกว่า ลูกอ๋อพ่อไม่ต้องยุ่งเลยต่อไปพ่อจะยุ่งแล้วพ่อเป็นหลานพ่อ
อืม
นะ เข้าใจไหม แล้วก็ วันนี้ซึ่งเป็นวันที่โอกาสดีที่เราควรจะได้กินข้าวกลางวันด้วยกัน
อืม
ตอนกลางวันเนี่ยอ๋อควรจะชวนแม่ว่า แม่วันนี้กลางวันทานข้าวกับอ๋อนะทานพ่อทานข้าวกับอ๋อนะ
อืม
พ่อก็ เอ๊ะ ทำไมต้องนั่นกันทำไมอ๋อไม่ชวน อ๋อไม่ชวนไม่เป็นไรอ๋อเป็นลูกชายไอ้เตยเป็นลูกสะใภ้เตยยิ่งกลับไม่ชวนอีก
อืม
ซึ่งพ่อว่ามันไม่ใช่เพราะเราเคยตกลงกันว่าเดือนหนึ่งเราควรจะทานข้าวด้วยกันสักมื้อหนึ่งโอกาสตอนนี้วันดีมากเลยพ่อควรจะได้ไปกินลูกชิ้น พ่อก็ไม่ได้ไป แต่ก็ยังดียังมีน้ำใจซื้อมาฝากพ่อก็ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ฝากไว้ถือว่าตอนนี้ อ๋อพูดออกมาแล้วว่าหลานใครนะก็คือหลานพ่อ
ก็ช่วยกันเลี้ยง
นั่นแหละออกแม่ คำพูดที่ว่าหลานใครเนี่ยพ่อถือว่าสำคัญนะ ต่อไปนี้ ไอ้เตยก็เป็นสะใภ้ พ่อต้องอบรมเตยด้วยนะว่าการเป็นสะใภ้เนี่ยมันต้องช่วยปกป้องสามีวันนี้อ๋อบกพร่อง อ๋อไม่ชวนแม่